โอเควันตอนนี้ผมไปหมอครับทุกคนเพราะก็เพราะว่าผมเจ็บหลัง แล้วก็ขานิดหน่อย ไปตรงนี้
Det är ju liksom
อยู่ที่หมอครับ
en enda tidning och så en T V.
Staying at, staying at the hospital.
อยู่ที่หมอครับ
Yes, for checking blood.
อืม
Because you have hurt your hurt in your back, maybe kidney. So now we're just waiting for come to see the doctor. We take blood and everything. But you must take
Ja, alltså det kommer
one some more test. Then we wait for doctor.
Jag måste nog sy det.
Bö macka.
Mm.
Bö. Bö.
Ja, det tror jag.
Boring. Boring. Vad heter det på thai?
Ja, men jag tror att han liksom drämde till den för att han skulle
Det
liksom slå den i marken.
ฉี่แล้วครับ แล้วก็ต้องนั่งรอ นั่งรอครับ นานสองชั่วโมง อืม นั่งรอ วันนี้หมอต้องทำงานเยอะมาก ว่ามีคนเยอะ
Now in the room waiting for doctor to come.
They try to put us to another room.
Yes, I hope they can. They find something. But hopefully not check the head, because then we have big problem. Yeah?
อืม
And hopefully I can say, okay, that, that, that or not. And then we can go home.
อืม
Or maybe big problem, we have to stay here.
รอตรงนี้สามชั่วโมง
Mm.
อืม
Been here more than three hours now, yeah?
อืม อืม
Yeah, hopefully.
ต้องรอ
Hopefully doctor comes soon.
มีคนเยอะมาก
Mm.
ฮัลโหล โอ้โห Mamma venter hela natta.
Hela natta?
Ligger der, men hvordan går det?
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงรู้
เหนื่อยมาก อืม
เป็นยังไงอะ
ไม่ ดิฉัน
รอทั้งคืนเลย
อือฮึ โทรศัพท์เด้อ
แบตหมด นะ
แล้วก็ไม่มีชาร์จ
ไม่มีชาร์จก็ไม่ได้เอาไปด้วย
อืมเพราะว่าไม่รู้จะอยู่ตรงนู้นสิบสองชั่วโมง
อืม ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนู้นสิบสองชั่วโมง
<sighs>
แม่ไม่เคลมนะเพราะว่าเพราะว่า
ไม่
อย่าจับหน้าเยอะ
อือฮึ
เหนื่อยไหม เป็นไงมั่งอะ สิบสองชั่วโมงตั้งแต่หก
อืม
หกโมงครึ่งเมื่อวานน่ะ
อือฮึ
หกโมงเย็นน่ะ จนเนี่ยหกโมงครึ่งอีกอะ
อือฮึ
หกโมงเช้าของวันอาทิตย์อะจากวันเสาร์อะ
เหนื่อยมาก
หกโมงหกโมงครึ่งของ เมื่อวานวันเสาร์หกโมงครึ่งหกโมงเย็น
อือฮึ อันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์หกโมงเช้าหกโมงครึ่ง
เอ้ย
สิบสองชั่วโมง
อือฮึ
อืม
ข้างหลังโทรศัพท์ อย่างนี้ด้วย
นอนทั้งวันแน่วันนี้เล็ก
อือฮึ อย่างนี้
ยังเจ็บอยู่เปล่า
Ja, men ikke mye i rygg. Ikke så mye lenger.
เป็นไปนะ
Mm.
อือฮึ ไป นอน
For det følger med hele.
อืม ทั้งวันแน่วันนี้นอน
สวัสดีครับทุกคน
ทักทายทุกคน <laughs> เป็นจังใดสำบายดี วันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปได้ยัง
เหนื่อยมาก
เออ <laughs> เหนื่อยมากทั้งเหนื่อยทั้งง่วงพี่น้องจ้า
อืม
ก็ได้เห็นต้นคลิปวิดีโอเนาะจ้ะก็คืออ่าหมู่วานวันเสาร์เนาะจ้ะอเล็กเอ่อ ตอนหกโมง เอ่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีต้องพาอเล็กไปโรงพยาบาลฉุกเฉินจ้ะเพราะว่าอ่า เพิ่นตื่นยามเช้ามาวันเสาร์นะจ๊ะเพิ่นเจ็บเพิ่นเจ็บอันนี้นะจ๊ะ
อือฮึ
เจ็บคือเฮาเจ็บอันเวลาเฮารู้สึกว่าเฮากินน้ำน้อยหรือว่าเฮาเฮาปวดไตจังซี่นะจ๊ะเจ็บข้างล่างนี่ข้างขวาเนาะจ๊ะ ตื่นเช้ามาเจ็บแบบแสบๆเนาะเจ็บแบบคือ
อือฮึ
คือไฟไหม้เจ็บแสบๆนะจ๊ะ กะอีแม่ก็พาอเล็กไป
อือฮึ
อ่า
ซื้อกับข้าว
ไปเออ ไปซื้อกับข้าวคิดว่า เออถ้าย่างย่างไปมันสิรู้สึกดีขึ้นอีหยังจั่งซี้ก็เลยพาอเล็กออกไปย่างวันเสาร์นะจ๊ะไปซื้อกับข้าวเสร็จแล้วอเล็กกลับมาอเล็กก็ยังปวดอยู่จ้ะแต่ว่าปวดนะปวดลงขาเด้จ้ะ
อือฮึ
จากปวดที่เฮาแบบว่าปวดเหมือนเฮาปวดเป็นเป็นโรคไตเป็นโรคนิ่วจั่งซี้นะจ๊ะ มันปวดลงขาบัดเทื่อนี้ กินข้าวแลงเสร็จแล้วมื้อวานนี่มื้อวานวันเสาร์แม่นบ่จ้ะกินข้าวแลงเสร็จแล้วอเล็กก็ยังปวดอยู่ แล้วก็อเล็กถามอีแม่ว่าจั่งใดนะ
จะไปบ่หมอ
จะไปหาหมอบ่แม่จะไปหาหมอบ่ไปโรงพยาบาลบ่เฮาก็คิดว่าเอาอันย้านโรงพยาบาลเพิ่นไล่กลับบ้านจั่งซี้นะจ๊ะก็ ถามอเล็กว่าอเล็กทนได้บ่ทนเจ็บได้บ่นั่นนะคือถ้าวันจันทร์อีหยังประมาณนี้จ้ะอเล็กอะมันยังเจ็บเนาะเล็กเนาะเจ็บอยู่เรื่อยๆจั่งซี้นะจ๊ะก็เลย อันบอกให้อีพ่อพาไปโรงหมอจ้ะทุกคนจ้ะพาไปห้องฉุกเฉิน ไปห้องฉุกเฉินอัน หกเอ่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพี่น้องไปอยู่หน้าโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินเป็นจั่งใด
อือฮึ
บุด
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงก็คืออยู่ในห้องฉุกเฉินน่ะสิบสองชั่วโมงจ้ะจากที่ไปถามมันบอกมันคนมันหลายจ้ะทุกคนแล้วด้วยภาวะอ่าโรคระบาดโควิดเนาะจ้ะมันคือเข้าไปในห้องฉุกเฉินบ่ได้หมดทุกคนเขาบ่ให้นั่งจ้ะ อยู่ข้างนอกแม่นบ่อเล็กอเล็กบอกว่าอยู่ข้างนอกทุกคนแบบต่อคิวอยู่ข้างนอกจ้ะแล้วอเล็กนะพอไปถึงกะ
ครับ อือฮึ
ถาแป๊บหนึ่งจ้ะแล้วก็ได้เจาะเลือดแม่นบ่เล็ก
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีรอรอยี่สิบนาทีเหรอเออแล้วก็ได้เจาะเลือดใช่ไหม
แล้วก็ ครับ อือฮึ สามอันนี้
สามหลอด
ครับ
เจาะเลือดไปสามหลอดแล้วก็เอ่อ ทิสโอโซ
อือฮึ
แล้วก็ อ่าพอเจาะเลือดเสร็จกะอันให้ฉี่ใส่กระป๋องนะจ๊ะแล้วก็ตรวจน้ำเนาะนั่นล่ะ
อือฮึ อือฮึ
ตอนนั้นรอกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงก็คือพอพอตรวจเลือดเสร็จแล้วก็ฉี่เสร็จเรียบร้อยก็หมอให้เอาไปเข้าในห้องห้องตรวจห้องรอน่ะจ้ะรอตรวจ
อือฮึ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงเร็วมาก
เออแล้วไงต่อบุญดัน
Mm. Then a nurse came and they put me in another waiting room.
เออ
ก็ผมรออีกสองชั่วโมง
จากที่รอห้องตรวจสามชั่วโมงแล้วแม่นบ่
อือฮึ
<laughs> พยาบาลก็พาไปห้องตรวจหนึ่งอีกรอสองชั่วโมงก็คือตอนเนี้ยรอห้าชั่วโมงหลังจากเจาะเลือดแล้วก็ อันฉี่ใส่กระป๋องแล้วเนาะจ้ะ
อือฮึ
เสร็จแล้ว
แล้วก็หมอมา
อืม
ก็ทำแบบนี้
หมอมาตรวจตรงที่เพิ่นเจ็บนะจ๊ะตรงเขาว่าเอ่อ nyre เอ่อ
อือฮึนี่แหละ
behandling nyre
อือฮึ
sjekke nyre อืมตรงนี้ตรงนี้จ้ะตรวจตรวจไตน่ะนะ
อือฮึ
หมอว่าจังใด
Then he came back and he said, He's not sure what it is,
อืม อืม
and that he, then he called um, the ultrasound.
อืมอ่าหมอหมอที่เพิ่นตรวจไตนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่แน่ใจนั่นแหละจ้ะเพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นก็เลยอันโทรหาหมออุลตราซาวด์นะจ๊ะ
Mm-hmm. Ultrasound.
Hvordan med legen?
Ultrasound.
เออ
Ultrasound. Um, บอก
หมอบอก
Vad heter det nya?
อ่าไต
ไตไม่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เออหมอหมอหมออุลตราซาวด์บอกว่าหลังจากที่อุลตราซาวด์เสร็จบอกว่าไตน่ะบ่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาแต่ว่า the muscle is
อืม
muskel.
อ่าแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยก็เป็นเป็นกล้ามเนื้อนะจ๊ะที่อเล็กนี่เจ็บลงขานะจ๊ะเป็นกล้ามเนื้อเนาะที่เพิ่นอุลตราซาวด์เห็นนะจ๊ะ
อือฮึ
แต่ก็นิดหน่อยแม่นบ่
นิดหน่อย
เออแล้วก็
Then he said, I have to go one more time to take the ultrasound to see if something has changed.
อืมอันก็ต้องอาทิตย์หน้านี่แหละ
Mm, this week.
คิดว่าคิดว่าอาทิตย์หน้าก็คือเริ่มวันจันทร์นี่แหละแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะจ้ะเพิ่นนัดอเล็กไปอุลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งจังซี่นะจ๊ะเพื่อมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงจังซี่นะจ๊ะนั่นล่ะ
They're gonna call us
อืม แต่ว่าแต่ว่าไตน่ะอันบ่ได้มีปัญหา
to talk about. มีไม่มีปัญหา
เออนั่นล่ะแต่ว่าอเล็กน่ะกินน้ำกินน้ำเยอะอยู่แล้วจ้ะกินน้ำเยอะอยู่แล้วเพราะว่าแม่บอกว่าให้กินน้ำเยอะๆเด้อจังซี่นะจ๊ะยังเจ็บอยู่ไหม
อือฮึ อืมเจ็บขา
เจ็บขาตอนนี้ก็คือบ่เจ็บบ่เจ็บหลังแล้วตรงตรงไตนะจ๊ะบ่เจ็บแล้วแต่ว่ายังเจ็บขาข่อยคิดว่าในในความรู้สึกข่อยน่ะอเล็กเพิ่นไปเข้าอุโมงค์ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ แม่นบ่จ๊ะแล้วก็ยังบ่ทันได้ผลตรวจเนาะจ๊ะแต่ว่าหมอก็นัดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ใช่ไหมเออวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ก็คืออาจสิเป็นผลอาจสิให้ไปอ่าอาจสิให้ไปพ้อแบบวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็คืออาจสิเป็นผลของ
ยี่สิบเอ็ดอือฮึ
เอ็ม อาร์ ไอ นะจ๊ะเรื่องการอ่านตรวจเข้าอุโมงค์ตรวจขานะจ๊ะช่วงวังนึงนั่นเนาะที่ไผได้เบิ่งคลิปนะแล้วก็อ่าถ้าเบิ่งว่ามันสิเกี่ยวกันบ่จังซี่นะจ๊ะทุกคนถ้าเบิ่งว่ามันสิเกี่ยวกันบ่ว่าตอนนี้อเล็กเพิ่นบ่เจ็บตรงตรงที่เป็นอันนี้แล้วตรงไตนะที่ว่ากันตรวจกันนะจ๊ะหั่นล่ะคืออเล็กนี่สิบอกทุกคนว่าเป็นหยังเห็นอเล็กแบบเจาะเจาะเลือด
อือฮึ
บ่อยๆเจาะเทื่อละ สาม สี่ หลอด ห้า หกหลอดจังซี่เจาะบ่อยๆที่ให้เห็นคลิปเอ่อที่ให้เห็นภาพบ่อยๆนะจ๊ะหนึ่งละอเล็กคือตรวจสุขภาพแม่นบ่จ๊ะอเล็กนี่เป็นคนที่บ่บ่ค่อยแข็งแรงลูกอีแม่นี่เป็นคนที่บ่ค่อยแข็งแรงเนาะจ๊ะเพิ่นมีปัญหาก็คือเลือดเลือดหล่อเลี้ยงร่างกายเนี่ยมันน้อยจ้ะน้อยน้อยกว่ามาตรฐานคนสิมีเลือดในในร่างกายจังซี่เพิ่นแบบเพิ่นน้อยนะจ๊ะแล้วก็เพิ่นมีปัญหาอ่าวี
Vita blodkroppar.
เออเพิ่นมีปัญหาอ่าเลือดเลือดขาวน้อย คนเฮามันสิมีอันเล็ดเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดงแม่นบ่จ้ะเม็ดเลือดขาวของอเล็กนี่มันน้อยเกินเกณฑ์จ้ะนั่นล่ะแล้วก็เพิ่นมีปัญหาอัน เลือดจางจ้ะเลือดจางนี่ได้ได้จากกรรมพันธุ์ของแม่เนาะจ้ะก็คือข่อยนี่ข่อยเลือดจางเนาะจ้ะหมอหมอที่เพิ่น ตอนข่อยคลอดเอ่อท้องอเล็กแล้วก็มาท้องแมทธิวนี่หมอเพิ่นว่าข่อยมีปัญหาเลือดจางคือจางเกินอ่าจางต่ำกว่ามาตรฐานของ ของผู้หญิงทั่วไปนะจ๊ะนั่นล่ะข่อยมีแล้วเพิ่นสิบอกว่าปัญหาเลือดจางนี่สิเฮ็ดให้แบบน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นได้โดยอัตโนมัติจังซี่นะจ๊ะแล้วล่ะข่อยก็กินธาตุเหล็กข่อยก็กินวิตามินข่อยก็ให้อเล็กกินข่อยก็
อือฮึ
โตข่อยนี่ข่อยยังกินตั้งแต่คลอดลูกออกมาข่อยกินวิตามินธาตุเหล็กวิตามินเสริมเลือดอิหยังข่อยกินหมดจ้ะหั่นล่ะแล้วก็อเล็กก็มีปัญหาเลือดแม่นบ่จ้ะเลือดจาง อ่าเลือดในในร่างกายน้อยเม็ดเลือดขาวน้อย แล้วก็มือเพิ่นมีปัญหาแบบเป็นเหงื่อนะจ๊ะเหงื่อออกตามตามมือจังซี่นะจ๊ะ
อือฮึ
ใครที่ติดตามคือตอนนั้นไป ไปเอ่อ ไปฉีดโบท็อกซ์มา
อือฮึ
ในฝ่ามือจังซี่นะสามร้อยเข็มนะจ๊ะ
สามร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบสามร้อยเนาะจ๊ะ
อือฮึ
อยู่ได้แค่สองเดือนพี่น้อง อยู่ได้แค่สองเดือนบัดนี้กะมันกลับขึ้นมาใหม่นะจ๊ะกลับขึ้นมาใหม่แต่เฮาก็แก้ไขปัญหาตอนนี้ได้ก็คือ
อือฮึ
อ่าได้ยามากินจ้ะอเล็กได้ยามายาเม็ดนึงให้กินครึ่งนึงใช่ไหมเล็กยาเม็ดนึงให้กินครึ่งนึงจ้ะแต่ว่าปัญหา ข้างผลข้างเคียงของการกินยาระงับเหงื่อนี่ก็คืออเล็กเพิ่นสิปวดตรงนี้จ้ะ
อือฮึ
มาตรงนี้เนาะ
อือฮึ
เล็กสิปวดตรงนี้สิมาตรงนี้จ้ะแล้วเพิ่นสิแบบ อ่อนเพลียแบบเหนื่อยง่ายจังซี่เนาะแต่ชลิต
อือฮึ
ชลิตอกโซเอ่อ
บน
เอ่อเพิ่นสิปวดช่วงนี้จ้ะคุมตามานี่เนาะจ้ะนั่นคือผลข้างเคียงของการอ่ากินยาระงับเหงื่อเนาะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นละก็ได้ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยังอเล็กไป หาหมอฉุกเฉินแบบฉุกเฉินอีหลีจ้ะเมื่อวานแต่ว่าก็บ่ได้ฉุกเฉินแบบ ไปเจอหมอเลยจังซี่สิบสองชั่วโมงพี่น้อง
อือฮึ
คิดเบิ่งว่าไปตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับบ้านมา วันอาทิตย์ตอนเช้าก็คือมื้อนี้ตอนเช้านะจ๊ะหกโมงสามสิบเด้อพี่น้องสิบสองชั่วโมงอีแม่ก็นอนบ่หลับเนาะจ้ะอีแม่นอนบ่หลับเพราะว่ากังวลเบิ่งหนังกับแมทธิวเนาะจ้ะเบิ่งหนังกับแมทธิวเสร็จสี่ทุ่มกว่าเอ้ออเล็กก็เขียนข้อความมาแน่ส่งคลิปมาให้เบิ่งแน่จังซี่นะจ๊ะบอกบอกให้อเล็กว่าอัน มีความเคลื่อนไหวอีหยังกะอันส่งส่งอ่าเขียนข้อความส่งมาให้แม่จังซี่นะ <laughs> ข่อยก็ทาทาเนาะพี่น้อง เสร็จแล้ว เพิ่นพากันอันแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดทั้งอเล็กทั้งพอแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดพี่น้องเอ้ยข่อยก็นอนบ่หลับข่อยก็ทูดว่าเอ้าขาดการติดต่อน่ะนะพี่น้องขาดการติดต่อข่อยว่าอเล็กนี่เป็นแห้งคักๆแท้ได้นอนโรงพยาบาลแท้ๆน่ะนะคิดคิดตั้งแต่เมื่อคืนน่ะพี่น้องหกทุ่มแล้วก็แล้วตีหนึ่งแล้วก็แล้วสองสามแล้วก็แล้วจังซี่นะจ๊ะก็คือแบบ อันพอได้ยินเสียงรถก็ไปเบิ่งหน้าต่างว่าอันแม่นรถอีพอมาจอดหน้าบ้านบ่อีหยังประมาณนี้จ้ะแล้วทีนี้ พอตอนหกโมงหกโมงกว่าๆเนี่ยจ้ะหกโมงเช้ากว่าๆเนาะจ้ะข่อยก็อันไปเปิดหน้าต่างเพราะว่าได้ยินเสียงรถไปแง้มเบิ่งหน้าต่างน่ะจ้ะเออเห็นรถอีพอมาจอดข่อยก็เลยนั่นล่ะเห็นคลิปข่อยมายืนถาอเล็กอยู่หน้าประตูถ่ายคลิปอเล็กน่ะนะพี่น้องคือเจ้าของนี่นอนบ่หลับแล้วเป็นกังวลน่ะจ้ะมันขาดการติดต่อไงแบตโทรศัพท์พากันหมด เรื่องของเรื่องกะบ่ได้คิดว่ามันสิอยู่ดนถึงสิบสองชั่วโมงจ้ะ เนาะเล็กเนาะ
อืม อืม
แม่ไม่คิดว่า โอ้ ska vara så länge โอ้ tre
Ikke jeg heller.
tolv tolv timmar แม่ไม่คิดไงแล้วอเล็กกับบ่ได้คิดอเล็กมีแบตเตอรี่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปหาหมอแล้วก็กลับมาจังซี่นะจ๊ะทุกคนมันบ่แม่นจังซั่นล่ะพี่น้อง มันยิ่งยาวเลยเนาะเล็กเนาะนั่นล่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าก็ตอนนี้อเล็กเจ็บขาอย่างเดียวเนาะ อย่างอื่นก็ตอนนี้ก็คือง่วงพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิเฮ็ดอาหารอาหารแลงให้เพิ่นแล้วก็สิเอ่อ du må sove litt tidlig i dag forstår du เออไม่ใช่ไม่ใช่นอนสี่ทุ่มนะบอกให้เพิ่นแบบนอนนอนเร็วแน่อีแม่สิเฮ็ดกับข้าวเร็วแล้วก็สิให้เพิ่นนอนเร็วแน่มื้อนี้จังซี่นะจ๊ะทุกคนฮัลโหลจ้าทุกคนจ้ากะเป็นความเคลื่อนไหวว่าเป็นหยังอู้เห็นอเล็กจิ้ม <laughs> จิ้มอันเจาะเลือดอีกแล้วเจาะเลือดอีกแล้วก็คือไปฉุกเฉินนั่นแหละจ้ะเมื่อวานนี่ไปฉุกเฉินเลยเนาะจ้ะนั่นล่ะ
อืม
อเล็กเพิ่นก็เมื่อยๆอีพ่อก็ง่วงอีแม่ก็ง่วงมีแมทธิวนอนหลับผู้เดียวพี่น้องเอ้ยหั่นล่ะทุกคนจ๋า ฮัลล่ะขอบคุณสุผู้สุคนที่อ่าให้กำลังใจและแวะทักทายอ่าทักทายคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะกะได้ไขข้อสงสัยว่าเออเป็นหยังเป็นหยังอเล็กจังเจาะเลือดดุแท้ก็คือเพิ่นบ่แข็งแรงนั่นแหละลูกอีแม่บ่แข็งแรงเนาะจ้ะกะอันช่วงนี้ก็ดูแลเพิ่นเป็นพิเศษเรื่องอาหารการกินแต่ว่าคนเฮามันก็บ่ได้มักในสิ่งที่หมอบอกเข้าใจบ่หมอบอกว่าให้กินอันนี้อันนี้อันนี้บางเทื่อ สิ่งที่เขาบอกอ่ะ มันฝืนกินนะพี่น้องมันฝืนกินตอนนี้ก็กินวิตามินเนาะเล็กเนาะให้เพิ่มเลือดในร่างกายจังซี่นะจ๊ะทุกคนพ้อกันใหม่เด้อจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย